มันหล่นลงมาเนี่ย
ยิงชอบ
แล้วหัวพุ่งลงมาหัวหักทำไงอะ
นนเลย
อาเธอร์เป็นลิงอะไรวันนี้อาเธอร์เป็นนิโม่น้อย
อันนี้ชอบเป็นยิง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ ลิงเหรอเนี่ย ลิงอะไรเนี่ยดูดิ
ยิงโจ
เจอ
อ๋อ
จัดการเถอะ
ยิงโจอาปจ้า
เจอ ลิงมาฟันเหยินเหรอ
กล้าฟันเหยินๆนะ เอาไปเอา
โอ้ยตายเลย
ดังโป้งป้างไปหมดแล้วเนี่ย
สองสอง
อ๋อไม่กระแทกคางเคืองแตก
พ่อบอกทาง ถึงเจ
ใช่คางกระแทก กลับตูดเลย
อาเธอร์ว่าจะฟาด
ไอ้ โอ้ย
สกรรมสกรรมโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
กำแม่เลย
โอ้ย ติดแล้วโอ้ยจะถึงแล้ว ถึงแล้ว เก่งนะ
สบายเปล่า
ไหน
โอ้ย
และหนู
อาเธอร์ทำอะไรอะรักแก้ตุ่มจังเลย
แหมได้ตังค์แล้วแกตุ่มจังเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตาแอบเล่นโทรศัพท์
จะแอบเล่นโทรศัพท์
จะปริ้นไหมถามตา
ใจลูกไม่เอาฝนตก เอาจม ที่ต้องการร่มจิ๋ว ไม่ซื้อให้เบบี
มาก ของย่า
มันวินมากเลย
แม่ มันกอดแม่มันฟินมากเลยอ่ะ แม่ก็ฟินมากโอ๊ย แม่ก็ฟินมาก แม่ก็ฟินมากเลย